และขณะนี้นะครับ ขบวนรถที่ กำลังจะขึ้นแพ ก็ได้เทียบท่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ประเดิมด้วยวอลโว่ 4จ6247นะครับตอนนี้ป้ากำลังง่วนกับการ จัดคิวรถนะครับ ก่อนหน้านี้มีรถบิ๊กไบค์มาแล้วครับตอนนี้แล้วก็มาถึงคิวของรถวอลโว่ของเราเสร็จแล้วก็ต่อด้วยรถกข993นครนายกเนี่ยนะครับป๊าบมาเลย มาแล้วครับ อากาศรอบๆนะครับอากาศรอบๆบรรยากาศดีมากครับ ลมเฉยๆเย็นๆนะครับตลอดเวลา นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์กับ คนที่อยู่ข้างในนะครับว่ารู้สึกยังไงกับการที่ เอารถขึ้นแพครั้งนี้
ไม่ได้จะให้ยืน
สวัสดีครับนี่จากรายการตลอนทัวร์รั่วๆไปกับเรานะครับ
ยังไงคะ
รู้สึกยังไงครับกับการที่เราได้เอารถขึ้นแพมา
ชินค่ะทำบ่อย เที่ยวบ่อย
แต่ฝรั่งตกใจมาก
ฝรั่งแบบโอ้จะชนฉันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เขาทำท่านี้
ฝรั่ง ทำท่าอะไรขออีกทีนะครับ
ไม่รู้ทำท่าอะไรเจ้ากูดูอยู่นะอย่าชนรถกูนะอะไรอย่างงี้
อย่าทำท่านี้อ่ะเขาทำท่านี้แบบว่าจ้องจ้องอยู่นะอย่าชนอย่าชนขอร้อง
อย่าชนนะเราออกไปข้างนอกกันไหม
เราข้ามไปเราจะร้อนไหมอ่ะ
เอาละครับ ตอนนี้อยู่ข้างในบรรยากาศร้อนมากผมว่าเราออกไปสัมผัสบรรยากาศข้างนอกสบายๆกันดีกว่านะครับ
พี่เห็นหมวกหนูไหม
แล้วก็เดี๋ยวพบกับพิธีกรรับเชิญของเรานะครับเป็นสาวน้อยร้อยความสามารถของเรานะครับกับคุณ
หนูเอากล้องมาด้วย
คู่แข่งตุ๊กกี้นะครับชื่อคุณตักกี้ครับ
ไม่ใช่เขา